ตอนที่ พระประหลัดสมทบ ท่านสมทบ ได้ไปปรากฏใน งานของ มูลนิธิหมอเสง ผู้แสดงธรรม แล้วก็ได้ รับปัจจัยที่ เบียร์คนตื่นธรรมถวายในจำนวนถึง 100,000 บาท ในตอนนั้นผู้เป็นเจ้าของบริษัท ก็ออกมาพูดว่า บริษัทของตนนั้นเป็นบริษัทขายตรง พอได้ยินคำว่าบริษัทขายตรงเท่านั้นแหละอาตมาสะดุ้งเลย ไปรับปัจจัย ถึงขนาดว่า 100,000 บาทเนี่ย จากบริษัทขายตรงเช่นนี้ ก็หวั่นใจว่าจะเป็นกรณีที่คล้ายกันกับดิไอคอนหรือเปล่า ที่เกิดกรณีกับท่านวอมาแล้วนะ ที่ไปรับทรัพย์จากเขาอยู่ในจำนวนถึง1 ล้านบาท พอดิไอคอน เกิดปัญหาขึ้นมา ก็ซัดทอดไปถึงท่านววชิรเมธี สุดท้ายในปัจจุบันนี้ก็ยังค้างอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ยังไม่ได้กลับเมืองไทยเลย นี่คือเหตุผลหนึ่งที่อาตมาภาพไม่รับ ให้เบียร์คนตื่นธรรมมากราบเยี่ยมอาตมาถึงที่ เพราะรู้ว่าเขาจะมาถวายปัจจัยในจำนวน 100,000 บาทนั่นเอง ถ้าอาตมาขืนไปรับแล้ว เกิดปัญหาในภายหลัง อาตมาก็จะลำบากเหมือนกับท่านวอ ในตอนนั้นที่ท่านสมทบ ก็ดี พระมหาสมบูรณ์ฉันทโกเจ้าอาวาสวัดเขาสนามชัยก็ดี ท่านสมทบรับในนามของตนเองก็คือ 100,000 บาท ส่วนท่านพระมหาสมบูรณ์ ฉันทโกก็รับในนามของวัด เรียกว่าวัดเขาสนามชัยเป็นส่วนรวมไม่ใช่ส่วนตัว อาตมาเห็นเหตุการณ์นั้นแล้ว ก็ได้เขียนบอกเตือนเอาไว้ตั้งแต่ต้นในบทความแห่งหนึ่งว่า ระวังไปด้วยนะครับ จะพลอยฟ้าพลอยฝนโดนหางเลขกับเข้าไปด้วย เป็นกรณีเดียวกันกับดิไอคอนบอสพอ ที่เขาบอกว่าจะไม่เหลือใครจะไม่ทิ้งใครอยู่ไว้ข้างหลัง จะต้องดึงคนเหล่านั้นที่เป็นเครือข่ายไปกับเขาทั้งหมด ในปัจจุบันนี้ ที่อาตมาภาพได้กล่าวตักเตือนเอาไว้ในตอนนั้นว่า ระมัดระวังด้วยนะครับจะพลอยฟ้าพลอยฝนโดนหางเลขกับเข้าไปด้วย ก็เริ่มเป็นความจริงแล้ว เป็นความจริงอย่างไร ก็คือเบียร์คนตื่นธรรม ที่ ได้ปัจจัยเงินทองจาก มูลนิธิหมอเสงจากการในตอนนั้น ถวายให้แก่ ท่านสมทบปรกโมในจำนวน 100,000 บาท ถวายให้ แด่พระมหาสมบูรณ์ฉันทโก เข้าไปสู่วัด เป็นของส่วนรวม ก็ได้ ดึงเอา ท่านสมทบปรกโม ดึงเอาพระมหาสมบูรณ์ฉันทโก ไปด้วยเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ ดึงอะไรไป ก็ดึงชื่อเสียง ที่ตนก็สั่งสมมาดี เป็นเวลายาวนาน ชื่อเสียงนั้นก็พลอยเสื่อมเสียไป พระมหาสมบูรณ์ฉันทโคที่เห็นออกคลิปล่าสุดชี้แจงเรื่องของ ความไม่มีอยู่ของพุทธคุณ ทีแรกเห็นในภาพก็ปรากฏว่าท่านนั่ง ก้มหน้าอยู่ แล้วหน้าตาก็หมองคล้ำอาตมาก็ไม่แน่ใจว่านี่คือพระมหาสมบูรณ์หรือเปล่า แต่พอท่านเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็จับไมค์พูดอ๋อนี่เป็นพระมหาสมบูรณ์ หน้าตาก็บ่งบอกถึงความหม่นหมอง ถึงความริตกภายในจิตใจที่เป็นความกังวลอยู่ เห็นหรือยังว่าการที่ไปรับทรัพย์จากเขามาเป็นจำนวน 100,000 บาทนั้นเกิดผลอย่างไรในตอนหลัง ไม่ใช่ว่าอาตมาจะเพิ่งมาปฏิเสธใครก็ตามที่จะนำปัจจัยมาถวายเป็น เรือนแสนเรือนล้าน ปฏิเสธมานานแล้ว ถามว่าทำไมจึงปฏิเสธเอาไว้อย่างนั้น ก็เพราะว่าถ้าใครก็ตาม มาถวายปัจจัยให้แก่อาตมาถึง 100,000 บาทหรือ1 ล้านบาทเนี่ย อาตมากลัวว่าเขาจะมาครอบงำอาตมาเขาจะมามีอิทธิพลเหนือกว่าอาตมา แต่นั้นอาตมาจึงปฏิเสธที่จะรับใครก็ตามที่จะนำปัจจัยมาถวาย ในจำนวนแสนจำนวนล้าน อาตมาภาพ ก็ ทราบกันอยู่แล้วว่าชี้แจงไปในตอนนั้นว่าก็ยังต้องรับฉลองศรัทธา ปัจจัยธรรมของญาติโยมทั้งหลายอยู่ แต่ก็ยินดีรับในจำนวน300 500หรือพันเป็นอย่างมากนะ ไม่ยินดีที่จะรับในจำนวนหมื่นจำนวนแสนจำนวนล้าน เพราะว่ามันมากไป แล้วก็จะเป็นอันตรายแก่เราในภายหลัง อย่างน้อยก็จะถูกเขาครอบงำหรือเขาก็มามีอิทธิพลเหนือเราได้ ในตอนนี้ก็เห็นได้ชัดแล้วว่า เบียร์คนตื่นธรรมก็มีอิทธิพลเหนือกว่าพระมหาสมบูรณ์ฉันทโค มีอิทธิพลเหนือกว่า ท่านสมทบปรกโม โดยเฉพาะท่านสมทบปรกโมออกคลิปในตอนหลังเนี่ยน่าเกลียดมาก ที่ไปกล่าวยกย่องสรรเสริญเขาอย่างออกหน้าออกตา จนกระทั่งท่านนายนาฏชัยก็เขียนใน Facebook ว่า นี่เป็นการประจบคฤหัสถ์ ไปชื่นชมอนุโมทนายินดีสรรเสริญยกยอเขายกใหญ่อย่างนั้นน่ะ อาตมามองว่าเป็นเรื่องที่น่าเกลียดมาก น่าเกลียดไปกว่านั้นก็คือหันกลับมาตำหนิ พระสงฆ์องค์เณรของเรา ว่า เมื่อเขาไป เข้าพบพระแล้วพระก็ไม่สอนธรรมให้แก่เขา แล้วก็พูด ชนิดที่เรียกว่าตีขลุมเหมารวมไปทั้งหมด พระทั้งหลายที่ทำหน้าที่ในการบอกสอนแสดงธรรมก็มีอยู่มากมาย มีอยู่ไม่ใช่น้อย ท่านก็พลอยโดนร่างแหเข้าไปด้วย ว่าตนอยู่ในความเป็นพระในพุทธศาสนาที่แท้ ก็ไม่ทำหน้าที่ในทางเทศนาบอกสอนแสดงธรรมให้แก่ญาติโยมทั้งหลายเลย แล้วก็มีพระรูปหนึ่งท่านก็มาคอมเมนต์เอาไว้ รู้สึกว่ามารายงานว่า ผมบวชมาได้30 พรรษาแล้ว ผมก็สอนแสดงธรรมมาโดยตลอด ให้แก่เด็กนักเรียนทั้งหลายเพราะมีความคิดว่าต่อไป เรื่องของศีลธรรมและจริยธรรม จะสูญหายไปได้นะ ท่านทำที่ของท่านแบบนั้นหลายรูปเลยทีเดียว ที่ท่าน ไม่ออกสื่อเท่านั้นเอง แต่ว่าการพูดการแสดงธรรมก็เป็นเรื่องปกติในหลายวัด ในหลายแห่ง ถ้าบอกว่าเข้าไปพบพระ แสดงว่าเข้าไปพบพระประเภทที่เป็น พระทำพิธี อย่างเช่นพระที่ไปสวดพิธรรมในงานศพ ก็จะไม่ได้รับการสั่งสอนจากพระเหล่านั้นเพราะว่าพระเราก็มีอยู่หลากหลายในพุทธศาสนานี้ ตามที่เราได้ยินได้ฟังกันมานั่นแหละว่า บวชตามประเพณีบวชหนีสงสารบวชผ่านเข้าสุขบวชสนุกตามเพื่อนเนี่ย ก็มีคติของการบวชเข้ามาแตกต่างกัน ไม่ได้หมายความว่าพระทุกรูปที่บวชเข้ามาในพุทธศาสนาแล้วก็จะพูดสอนแสดงธรรมได้กันทุกรูป บางรูปก็เป็นพระโยธา คือเป็นพระทำงานซ่อมโน่นซ่อมนี่ ประปาบ้างไฟฟ้าบ้างในวัชนะสงครามนี้ก็มี คือท่านฉัน ก็เป็นพระประเภทโยธาไป แต่ก็ถือว่าช่วยงานวัดได้เป็นอย่างดี มีพระปฏิคมคือคอยปฏิสันถารต้อนรับญาติโยม มีพระ รับมาสวดมนต์ฉันเพลเจริญพุทธมนต์ รับสังฆทานของญาติโยม มีพระที่เรียนปริยัติธรรม ที่วัดชนะสงครามก็มีอาจารย์สอนปริยัติธรรมแผนกบาลีแผนกธรรมเนี่ยก็หลายรูป พระเหล่านั้นท่านก็ทำที่ตามความถนัดของท่านไป ไม่ได้หมายความว่าท่านจะมีความถนัดในการพูดในการสอนแสดงธรรมเหมือนกับท่านสมทบรักโมเสียเมื่อไหร่แล้ว ดังนั้นก็ต้องทำความเข้าใจกันสักหน่อยว่าไม่ใช่ว่าพระทุกรูปที่บวชเข้ามาในพุทธศาสนานี้แล้ว ก็จะสอนธรรมแสดงธรรมกันในทุกรูปพูดเป็นกันทุกรูป ท่านสมทบปรกโมก็มาพูดสอนแสดงธรรม ออกสื่อเป็นคลิปต่างๆมากมาย ในช่องของท่านที่ชื่อว่า ธรรมสมทบ พิจารณาเรื่องนี้ให้ชัดกันหน่อยนะ ในหัวข้อย่อยที่อาตมาจั่วไว้ในข้างต้นนั้นที่ว่า ธรรมสมทบ แสดงธรรมของสมทบหรือแสดงธรรมของพระพุทธเจ้า แสดงธรรมนำคนเข้าไปหาพระพุทธเจ้า หรือว่าแสดงธรรมนำ คนเข้าไปหาสมทบ คือตนเองนั่นเอง พิจารณากันให้ดีในหัวข้อชื่อที่ท่าน ตั้งเอาไว้อยู่ใน ช่องของท่านนั้นว่าธรรมสมทบ อาตมาไปตรวจดูแล้วหลักฐานชัดเจน พิจารณาเรื่องนี้กันให้ลึกซึ้ง อาตมาภาพที่ทำการพูดการสอนการแสดงมาเป็นเวลายาวนานออกคลิปมาน่าจะก่อนท่านสมทบเนี่ย ไม่เคยคิดเลยว่าจะแสดงธรรมของตนเอง จะแสดงธรรมเพื่อ นำประชาชนเข้ามาหาตนเองก็หมายถึงว่าน้อมเข้ามาหาลาภสักการะ แสดงธรรมออกไปแล้วก็ดึงดูดให้คนเข้ามาพบตนทำบุญถวายทานตนจะได้มีลาภสักการะ ไม่เคยอยู่ในความคิดของอาตมาเลย ดังนั้นตอนที่อาตมาไปเขียนบทความอยู่ในหนังสือพิมพ์คมชัดลึก ในคอลัมน์หนึ่ง ให้ชื่อคอลัมน์นั้นว่าประทีปธรรม ไม่ให้เป็นชื่อของตนเองคือ อุเทนธรรม ไม่มีความคิดอย่างนี้อย่างแน่นอน ในกรณีก็เหมือนกับหลายๆกรณี ของพระ สายปกครองเวลาจะสร้าง วิหารอาคารหรือเจดีย์อะไรขึ้นมาก็ตามเนี่ย ก็ให้เป็นอนุสรณ์สถานให้แก่ตนเอง แล้วก็ตั้งชื่อให้เป็นชื่อของตนเอง ถ้าเป็นทางฝ่ายของพระสายปกครองผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเพราะว่าพระทางสายปกครองเนี่ย ที่มียศมีสมณศักดิ์ ท่านก็ยังไม่รู้ลึกซึ้งในเรื่องของการปฏิบัติ แต่ถ้าเป็นพระกรรมฐานสอนวิปัสสนา ที่กำลังนำพาคนเข้าไปสู่ ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา โดยเฉพาะอนัตตา ที่แปลว่าไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวเราเขา ที่แปลว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่ใช่นั่นนั่นไม่ใช่แต่ตัวตน ยิ่งต้องสำรวมในเรื่องนี้ให้เป็นอย่างดี อย่ามาตั้งชื่ออะไรก็ตามที่มันสื่อให้เห็นว่าเป็นของตนเอง แสดงความเป็นตัวเป็นตนออกมาในชื่อที่ ตั้งเอาไว้นั้น อย่างเช่นคำว่าธรรมสมทบนี่แหละ เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของธรรมนั้น ที่เป็นของท่านสมทบ ไม่ใช่เป็นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้คือความลึกซึ้งที่เราจะต้องพิจารณากันให้ดี อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นพระสายปกครองอาตมาก็ไม่ว่าอะไร แต่ถ้าเป็นสายปฏิบัติ สอนทั้งสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานต้องลึกซึ้งในเรื่องนี้ ท่านอย่าไปตั้งชื่ออะไรก็ตามที่มันบ่งบอกว่า เป็นเจ้าเข้าเจ้าของเป็นของตนเอง เพราะว่าท่านกำลังจะสอนผู้คนนำเข้าไปสู่ธรรมก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา โดยเฉพาะอนัตตาคือไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวเราเขาไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ออกจากอุปาทานการยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวเป็นตน อันนี้ก็น่าจะเป็นความเลิศทางความคิดของท่านสมทบปรกโมเช่นเดียวกัน ที่ไม่ลึกซึ้งในเรื่องของการตั้งชื่อแล้วก็แสดงธรรมออกไป แล้วก็มีนัยยะชัดเจนว่าแสดงธรรมออกไปนั้น ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการโน้มน้าวคนนั้นเข้ามาหาตนมากกว่าที่จะนำเข้าไปสู่ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราแสดงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแท้อย่างที่อาตมาภาพแสดงธรรมอยู่เป็นต้นนี้แหละ ขึ้นพุทธวจนะพระบาลีขึ้นมาก่อนบ่งบอกให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ น้อมนำคนเข้าไปหาธรรม เข้าไปหาพระพุทธเจ้า ไม่ใช่น้อมนำคนเข้ามาหาตนเพื่อลาภสักการะ ในการพูดในการแสดงธรรมเผยแผ่พระศาสนามีอยู่สองลักษณะ ลักษณะแรกคือ พูดธรรมะไปหาคน ลักษณะที่สองคือพูดคนไปหาธรรมะ ผมอยู่ในกรณีที่สอง คือพูดคนไปหาธรรมะ ไม่ใช่พูดธรรมะไปหาคนในปัจจุบันที่ผ่านมาแม้แต่ท่านววชิรเมธีก็แสดงธรรมที่เรียกว่าอินเทรหรือประยุกต์ธรรม เพื่อเข้าไปตอบสนองความต้องการของคนที่อยู่ในสังคม ก็เกิดการประยุกต์ธรรมเพื่อที่จะเข้าไปรับใช้คนในสังคม เรียกว่าเป็นการแสดงธรรม ไปหาคน แต่ผมเนี่ย แสดงธรรม นำคนเข้าไปหาธรรมะ ดังนั้นผมจึงต้องชูธรรมะ ตามหลักเอาไว้อย่างชัดเจนผมไม่มีการแปลเปลี่ยนธรรมะหรือธรรมะ อย่างนั้นอย่างนี้เพื่อที่จะไปตอบสนองความต้องการของคน คุณที่ต้องการจะรู้ธรรมะ ที่ผมแสดงเนี่ย อ้างทั้งพุทธวจนะพระบาลีและความแปลที่มาจากพระไตรปิฎกโดยเฉพาะเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจคุณก็ต้องขวนขวายที่จะรู้ในเรื่องนั้น คำศัพท์ที่ในก้อนเทอมในทางพุทธศาสนาเป็นอย่างไร คุณก็ต้องขวนขวายที่จะรู้ในเรื่องนั้น ไม่ใช่ว่าใจอาตมาเนี่ยมาป้อนข้าวอยู่ทุกคำ ทุกคำพูด ทุกคำสอนของพระพุทธเจ้าคุณก็ต้องทำความเพียรเพื่อที่จะเข้าไปรู้ ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นที่เป็นเทคนิคเทิร์นศัพท์ในทางพุทธศาสนา อย่างเช่นคำว่าโยนิโสมนสิการอย่างนี้ คุณต้องการที่จะรู้ธรรมะคุณก็ต้องมีความเพียรขวนขวายที่จะรู้ธรรมะนั้น ดังนั้นความผิดพลาดจึงไม่เกิดขึ้นแก่ผม ผู้แสดงคนไปหาธรรม ผู้แสดงคนไปหาธรรมไม่ใช่แสดงธรรมไปหาคนในประเด็นที่ค้างเอาไว้ที่อยากจะพูดต่อ คงจะต้องขอเปิดคลิปวิดีโอที่ท่านสมทบปรกโมพูดเอาไว้ ให้ได้ฟังกันสักหน่อยจะได้ชัดเจน
บางกลุ่มเดี๋ยวนี้โยมเขาจะไปตั้งเป็นมูลนิธิครับ มูลนิธิต่างๆแล้วเขาจะผลิตบุคลากรของเขามาเผยแผ่เอง ท่านเชื่อไหมว่า เดี๋ยวนี้มีกลุ่มมูลนิธิที่เขาเผยแผ่แล้วเขาบอกว่าการเผาศพโดยใช้พระสวดไม่มีประโยชน์ ก็ไม่มีประโยชน์ แล้วคนเชื่อเขาเนี่ยไม่ใช่แสนนะครับเกินแสนนะครับ แล้วจะว่าไง เนี่ยการสวดศพเนี่ย ผมก็นึกโอ้โหมาเอาฉะนั้นสิ่งต่างๆตรงเนี้ย เราไม่มีหน่วยงานของพระสงฆ์หรือบาสกบาสิกาใดๆที่ไปเชื่อมประสานเลย ไม่มีตรงนี้ไง มันก็แตก และเราก็ต้องยอมรับฟังเขาด้วยถ้าสมมุติว่าเราผิดเนี่ยนะครับ ก็ต้องยอมรับฟังอุบาสกบาสิกาที่เขาชี้โทษ และเราก็แก้ไขอย่างเงี้ยมันจะไปด้วยกันได้ครับ ถ้าอย่างเงี้ยมันจะแก้ปัญหาถ้าขืนปล่อยอย่างเงี้ย
ใน คำพูดของท่านสมทบปรกโมออกมาอย่างนี้ ในเบื้องแรกอาตมาก็ยังไม่บอกว่าท่านไปสนับสนุน ญาติโยมเหล่านั้นกลุ่มชนเหล่านั้น ที่บอกว่าการ ที่ให้พระมาสวดสวดพิธรรมในงานศพเนี่ยไม่มีประโยชน์ แต่พอไปถึง ช่วงสุดท้ายก็ดูเหมือนว่าท่านจะดีมาไปกับเขาด้วย ว่าถ้าญาติโยมฆราวาสกลุ่มนั้นเข้ามาชี้โทษให้แก่เราเราก็ต้องยอมรับโทษความผิดนั้น แล้วก็ต้องคล้อยตามเห็นไปตามเขาทำนองเนี้ย ทำไมท่านสมทบปรกโมจึงไม่ได้ชี้แจงแสดงให้เห็นถึงประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดมาเป็นเวลายาวนาน ในสังคมไทยเรานี้ว่ามีประโยชน์อย่างไร ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์หรือไร้ประโยชน์ พูดถึงการที่พระไปสวดอภิธรรม อยู่ในงานศพนั้นๆ เริ่มต้นมาตั้งแต่ตอนไหน ถ้าจะพูดประมาณว่ากระทบท่านสมทบสักหน่อยนะ เริ่มต้นมาตั้งแต่ก่อนที่ท่านสมทบยังไม่เกิดนั่นแหละ ในครั้งโบราณกาลของสังคมไทยเรา แล้วการเริ่มต้นสวดพระอภิธรรมในงานศพนั้นเอามาจากไหนมีแหล่งต้นเดิมมาจากไหน สังคมไทยเราในการนั้น โบราณกบัณฑิต ผู้ฉลาดนะ ก็เข้าใจว่าควรจะนำอะไรมาสวดในงานศพ เพื่อเป็นการทำให้บุญกุศลเกิดขึ้นอย่างมากแก่ผู้ที่วายชนล่วงลับไปแล้วนั้น ต้นเรื่องก็มาจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปแสดงธรรมโปรดพระพุทธมารดา ที่เป็นสันุสิทธิบุตรเสด็จลงมาจากชั้นดุสิต ประทับอยู่ที่สวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ที่บรรดุกัมพลศิลาอาสน์ แสดงอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ โปรดพระพุทธมารดาที่เป็นสันดุสิตเทพบุตรคือเป็นเทพบุตรไปแล้วนะไม่ได้เป็น เทพธิดา แสดงธรรมโปรด พระพุทธมารดา ที่เป็นสันดุสิตเทพบุตรด้วยอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ อักษรย่อนี้ผมก็จำมาได้ตั้งแต่ที่ เรียนมหาจุฬาปี 1ปี 2มาแล้ว นั่นก็คือสังวิทา ปุกะยะปะ สังคือ ธรรมสังคณี วิคือวิพัง ทา คือธาตุกถา ปุคือปุคละบัญญัติ กะคือกถาวัตถุ ยะคือยมก และเจ็ด ปะคือปัฏฐาน ไปดูในมนต์พิธีได้เลยว่า สังวิทาปุกยปะที่เริ่มต้นที่ธรรมสังคณีนะ พระท่านสวดว่าอย่างไรก่อน กุศลธรรมากุศลธรรมาอัปยากตธรรมา แล้วก็เรื่อยไปจนกระทั่งไปจบที่ปัฏฐาน เรียกว่า เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยทิปติปัจจโยเป็นต้นไปเนี่ย นั่นก็คือการนำเอาธรรมสูงสุดคืออภิธรรม มาสวดในงานศพ เพื่อให้เกิดกุศลที่สูงสุดแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเรียกว่าผู้วายชน ทีนี้ก็แน่นอนว่า แม้แต่พระที่สวดก็ดี ก็ยังไม่รู้ว่า กุศลธรรมากุศลธรรมาปยากตาธรรมาเป็นอย่างไรนะ ในรายละเอียดนั้นลึกซึ้งมากจะต้องไปเรียนอภิธรรม กว่าจะจบอภิธรรมบัณฑิตเนี่ย ก็ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 7-8 ปี ท่านสมทบปรกโมก็จบอภิธรรมบัณฑิตมาแล้ว และเพิ่งจะจบมจรปริญญาตรีก็รู้สึกจะเป็นปีพุทธศักราช 2554 นี่แหละ พระท่านก็ไม่รู้เรื่อง ท่านก็ท่องเอาเท่านั้นเองมันนกแก้วนกขุนทอง ญาติโยมก็ฟังไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว แต่ว่า ถ้าหากว่าประกอบด้วยจิตที่เป็นกุศล แล้วก็ฟังอภิธรรมจิตคัมภีร์เนี่ยที่พระสวดอยู่ในงานศพนั่นแหละ จะเป็นบุญเป็นกุศลได้ไหม จะเกิดความผ่องใสแห่งจิตเหมือนกับมันดุกาเทพบุตรเทพบุตรกบนี้ได้ไหม ย่อมเกิดขึ้นมาได้เพราะถือว่านี่คือพระวจนะพระดำรัส ของพระพุทธเจ้าที่ตรัสแสดงแก่พระพุทธมารดาที่เป็นสันนุสิทธิเทพบุตรอยู่ที่สวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นี่ไงคือ ธรรมเนียมประเพณีของการที่พระสวดอภิธรรมในงานศพนะ เริ่มต้นมาตั้งแต่ที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมโปรดพุทธมารดาที่เป็นสันนุสิทธิเทพบุตรอยู่ที่สวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เราก็นำข้ออ่านข้อธรรม ธรรมสูงสุดเรียกว่าพิธรรมเจ็ดคัมภีร์เนี่ย สัมวิทาปุกายปะ มาสวดแสดงในงานศพ สังเกตไหม ในงานพิธีสวดพิธรรม งานศพนั้นน่ะ พอเวลาพระตั้งนะโมเท่านั้นแหละนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ย แล้วก็ต่อด้วยกุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมาเนี่ย ญาติโยมทั้งหลายที่ไปรวมกันในขณะเวลานั้นก่อนนั้นกำลังคุยกันจอกจักจ้อแจ้อยู่ที่เดียว พอพระขึ้นนะโมจะสวดอภิธรรมทั้ง 4-5 รูปนั้นแล้วนะ ก็ประนมมือเงียบไปทั้งหมดเลยนะ ถ้าเราจะสาระในงานศพ ก็ควรที่จะนิมนต์พระไปพูดไปเทศไปแสดงธรรม ผมก็รับไปพูดไปแสดงธรรมอยู่ที่งานศพนั้นออกบ่อย นี่คือตัวสาระแท้ที่ผมจะไปแสดงธรรม แต่พอผมขึ้นนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วก็แสดงธรรม โยมก็ยังพูดคุยกันเลย ในงานศพเป็นเรื่องปกติไปแล้วที่ ญาติของเขามาประชุมรวมกันเป็นวันรวมญาติเนี่ยเขาคุยกันจอกแจกจ้อแจ้เสียงดังกันไม่หมด ในตอนหลังผมจึงไม่อยากจะรับไปพูดไปแสดงในงานศพ แต่ว่าถ้าญาติโยมที่คุ้นเคยปรารถนาที่จะให้เป็นกุศลความดีเป็นสาระเกิดขึ้นในงานศพนั้นนิมนต์มา อย่างเช่น โยมน้องผู้พิพากษาตุริยาพันขวงศ์ ที่คุณพ่อสะอาดพันขวงศ์อดีตผู้พิพากษา ถึงแก่ชีวิตไปแล้ว แล้วก็ไปตั้งศพสวดอภิธรรมอยู่ที่ วัดมหาธาตุ ทางด้านบางเขนนะ ผมก็ไปให้แล้วก็ไปพูดไปแสดงธรรมให้เพื่อให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลและได้สาระ ในการพูดในการแสดงธรรมของผมนั้น งานพิธีเราต้องฉลาดในการที่จะถือเอาประโยชน์สิ คนกลุ่มนั้นที่จะแยกตัวออกไป ท่านนุมานก็เป็นกลุ่มของเบียร์นั่นแหละ ที่จะแยกตัวออกไป ไม่ให้พระมาสวดอภิธรรมในงานศพเพราะไม่มีประโยชน์ แล้วนายคนนี้เบียร์คนตื่นธรรมก็แอนตี้วัฒนธรรมประเพณีดีงามของสังคมไทยเราที่สืบมาก็เป็นเวลานาน ตั้งหลาย วัฒนธรรมประเพณีไม่ใช่เหรอ สวดมนต์ข้ามปีก็ไม่ได้ประโยชน์ โน่นนี่นั่น ประเพณีต่างๆของสังคมไทยที่สืบกันมาดิก็ไม่มีประโยชน์ ก็น่าจะเป็นกลุ่มของ เบียร์คนตื่นธรรมนี่แหละ ที่แยกออกไป ให้เป็นมูลนิธิที่จะ ไม่ให้มีพระสวดอภิธรรมอยู่ในงานศพ นี่ต่างหากที่หลวงพ่อสมทบจะต้องแนะนำเขา ว่าพวกคุณให้ฉลาด ถือเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ใน วัฒนธรรมประเพณีของสังคมไทยเราที่สืบทอดกันมาเป็นเวลายาวนาน มีประโยชน์เกิดขึ้นในการสวดพระอภิธรรม อย่างน้อยก็คือเป็นวันรวมญาติ ที่ญาติของเขาจะมาประชุมรวมกันแล้วก็ได้ทำบุญทำกุศล อย่างน้อยก็ได้ถวายปัจจัยธรรมให้แก่พระที่มาสวดอภิธรรม ได้ถวายเพลให้แก่พระมาสวดอภิธรรม อย่างเช่นงานของคุณ แม่ประทุมเตมิยสูตร ในตอนเช้าพระก็เรียงรายกันเป็น9 รูป 10 รูป แล้วสวดในตอนเช้าน่ะท่านสวดอะไร ยถาปิเสลาวิปุลานพันจากอาหาจปปตาเนี่ย ก็เป็นการสวดเป็นการสาธยายพุทธคาถาที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ในพระไตรปิฎก และเนื้อหาสาระในพุทธคาถา คาถาเหล่านั้นที่พระพุทธเจ้าแสดงเอาไว้ ก็มีอยู่ ถ้าอยากจะรู้ก็ไปอ่านหาความแปลที่เป็นภาษาไทยสิ ว่าที่คาถาที่พระ ท่านพากันสวด ยถาปิสลาวิปรณพัญจอาปัจจปปตาเนี่ยหมายความว่าอย่างไร แล้วคุณก็จะได้ประโยชน์จากการที่เข้าไปแสวงหาความรู้ ในบทคาถาที่พระมาสวดในยามเช้าของวันนั้นก่อนที่จะทำการฌาปนกิจศพ แม้ผมก็ยังไปแสดงธรรมในงานศพของ อาจารย์แม่ประทุมเตมียสูตรเลย คนจะฟังบ้างไม่ฟังบ้างผมก็ไม่ถือเป็นประมาณแต่ถือว่าเราแสดงธรรมให้เกิดธรรมเทศนาใหม่บุญกุศลเกิดขึ้นจากการแสดงธรรมก็ถือว่าใช้ได้แล้ว จะต้องพิจารณาให้ดีไม่ใช่ไปเห็นดีเห็นงามกับเขา จะต้องชี้แจงแสดงประโยชน์ที่จะพึงเกิดขึ้น ในงานพิธีพระมหาสุวิธรรม งานศพนั้น แต่กลายเป็นว่าท่านสมทบปรกโมก็ดูเหมือนว่าจะไปเห็นดีเห็นงามกับเขา ที่เขาแยกตัวออกไป แม่พระมาสวดอภิธรรมภายในงานศพเพราะมันไม่มีประโยชน์อย่างนี้ นี่คือประเด็นที่อยากจะพูดต่อที่ค้างเอาไว้นะแล้วก็ได้พูดสมความปรารถนาแล้ว